สวัสดีครับ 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 โอเค สวัสดีครับผม เจอกันอีกแล้วกับจ่าโออเมริกา AROUND THE WORLD <laughs> โอเค วันนี้จ่ามีโอกาสแล้ว โอกาสว่างนะครับ ก็เลยอยากจะมาทำคลิปนี้ เพราะว่า จ่าเจอคำถามนี้เยอะมากๆเลยครับ เยอะมากๆแบบมาทั้งทุกทางเลยแบบคำถามแบบถามมาแบบแล้วเจอคำถามซ้ำๆกับคำถามนี้เยอะมากบ่อยมากจ่าเลยบอกว่า ต้องทำคลิปมาถามตอบให้กับพี่ๆน้องๆทุกท่านที่มีคำถามคล้ายๆกันนะครับ คำถามนั่นคืออะไรเหรอ จ่าพี่จ่าไอ้จ่าโอจะอ้นจะอี้โอปะเลิกคิดเตอ จะใดก็แล้วแต่คำถามคือว่า ไอ้จ่า พี่จ่าหนูสมัครทหารอเมริกันได้ ยังไงจะทำยังไงให้สมัครเป็นทหารอเมริกาได้จะทำยังไงมีลู่ทางยังไงโยกย้ายยังไงเปลี่ยนย้ายมายังไงทำยังไง ยังบางครั้งก็อาจจะรู้สึกแบบ เฮ้ยหรือว่าเราไปสร้างความหวังให้น้องๆหรือเปล่าเพราะว่ามีน้องๆหลายท่าน หลังไมค์มากับคำถามนี้เลยนะครับ คือเอาแบบนี้ครับถ้าเป็นพี่น้องที่อยู่เมืองไทยนะความเป็นไปได้ที่จะมาเป็นทหารใน กองทัพอเมริกาความเป็นไปได้มีไหมมี แต่เปอร์เซ็นต์จ่าทิ้งไว้แล้วพูดไว้ทิ้งไว้ตรงนี้ครับ มันอยู่แค่ 1% เอง 1% จริงๆครับ เพราะว่าพี่น้องคนไทยใน พี่น้องคนไทยที่อยู่ในเมืองไทยอ่ะ ไม่มีใบเขียวหรือเป็น citizen หรือว่าเป็นคนอเมริกันเอง ถ้าไม่มีสองสิ่งนี้ไม่สามารถสมัครได้ครับ คราวนี้น้องๆอาจจะถามต่อเลยเฮ้ยพี่จ่าแล้วอะไรคือใบเขียวใบเขียวก็คือใบคล้ายๆใบอนุญาตอ่ะ ให้อยู่ในอเมริกาถูกต้องตามกฎหมาย สามารถเสียภาษีได้เหมือนเป็นพลเมืองของคนอเมริกันเลยแต่สิ่งหนึ่งที่คุณไม่สามารถทำได้ถ้าคุณมีใบเขียวก็คือออกเสียงหรือไปเลือกตั้ง แค่นั้นนอกนั้นคุณเป็นคนอเมริกัน เหมือนคนอเมริกันหมดเลยมีทุกสิ่งทุกอย่างที่คนที่เป็นคนอเมริกันที่เกิดที่นั่นหรือเป็น citizen คุณมีสิทธิ์ เท่าเทียมกับคน อเมริกันเลยยกเว้นเลือกตั้ง แล้วน้องๆคงต้องถามอีกโอเคพี่จ๋าหนูเข้าใจแล้วว่าใบเขียวคืออะไรแล้ว เอาใบเขียวมายังไงได้ยังไงแล้วคนไทยได้ใบเขียวมาอย่างไร <laughs> อันนี้จ๋าแนะนำไป Google นะครับ เพราะว่ามันจะเป็นข้อมูลที่จ๋าคิดว่าให้ทุกคนต้องไปศึกษาและหาข้อมูลตัวนี้เอง แต่จ๋าจะพูดไปคร่าวๆเร็วๆนะครับ เปอร์เซ็นต์ส่วนใหญ่แล้วของคนไทยที่มาอยู่ในอเมริกาครับ ได้ใบเขียวมาจากการแต่งงาน ไม่ว่าพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายแต่งงานกับคนอเมริกัน citizen แล้วพอเขาเป็นคน citizen ไปแล้วนะครับอนาคตเขาก็เป็น citizen ได้ใช่ไหมครับ หรือคนที่เขาแต่งงานเป็นคน citizen เขาอยากจะทำเรื่องให้กับคนที่อยู่เมืองไทยมาอเมริกา แล้วก็ย้ายมาอยู่อเมริกา แต่ขั้นตอนแต่ละอย่างไม่ว่าเส้นทางอะไรก็แล้วแต่ใช้เวลาพอสมควร นะ <coughs> ก็อย่างที่จ่าบอกส่วนใหญ่แล้วมาจากการแต่งงาน เปอร์เซ็นต์เล็กๆ ก็จะมี ใบเขียวจาก บริษัท บริษัททำงาน บริษัทนู่น บริษัทนี่ แต่ต้องทำความเข้าใจว่า ถ้าบริษัทนั้นๆ เขาทำใบเขียวให้คุณน่ะ เขาก็อยากได้อะไรที่ตอบแทนให้กับบริษัท อย่างเช่น คุณต้องทำงานกับบริษัทนั้นๆ ในเวลา เป็นเวลาปีปีปีแบบนี้ หรือว่าความ ยาวหรือ contract เท่านี้เท่านี้ เพราะฉะนั้น มาวิธีนั้นแล้วก็มาสมัครเป็นทหารก็ยากพอสมควร เพราะว่าคุณต้องทำงานให้กับบริษัทนั้นก่อนที่คุณจะออกมาได้นะ โอเค อีกวิธีหนึ่ง พระสงฆ์นะครับ ทุกคนใจเย็นๆ อย่าเพิ่งไป <laughs> คิดว่าจะไปเข้าบวชแล้วก็หาลู่ทาง มาศึกษาศาสนาในอเมริกามันไม่ใช่ง่ายขนาดนั้นนะครับ แต่ก็จะมีเปอร์เซ็นต์เล็กๆ ที่พี่ๆพระนะครับที่ได้มีโอกาสมาอเมริกาแล้วได้ใบเขียวหรือเป็น citizen ช่วงที่มาบวชหรือมาทำพรรษาในอเมริกา แล้วเขาก็สึกออก แล้วก็เอาใบเขียวหรือ citizen เหล่านั้นไป แล้วก็มาสมัครทหาร อันนั้นเปอร์เซ็นต์เล็กๆนะ แล้วก็จะมีอีกเปอร์เซ็นต์หนึ่งก็แบบวีซ่าลงทุน จากก็เคยเห็น แต่ต้องใช้เงินเยอะเยอะมากๆ แล้วอย่างที่ว่าที่จ่าพูดไปเนี่ยมันเป็นเปอร์เซ็นต์เล็กมากๆนะวีซ่าลงทุนเนี่ยแต่ได้ใบเขียว แต่ก็ต้องใช้เงินเยอะพอสมควร แล้วถ้าคนมีเงินเยอะเขาก็คงไม่อยากจะเข้าทหารกัน <laughs> แต่มันมีอีกวิธีหนึ่ง ที่พี่น้องทุกท่านอาจจะเข้าถึงและไม่ต้องเสียตังค์และไม่ต้องไปง้อกับใคร ใช่อยู่จ่าบอกแล้วว่าเปอร์เซ็นต์ส่วนใหญ่ที่คนไทยในอเมริกาได้ใบเขียว คือจากการแต่งงาน นะ แต่สิ่งที่จ่าจะพูดอันสุดท้ายนี้คือใบเขียวลอตเตอรี่ ใบเขียวลอตเตอรี่เนี่ยมันเหมือนการเสี่ยงโชค ไม่ต้องเสียตังค์ไม่ต้องไปง้อใคร คุณเข้าไปคอมพิวเตอร์กรอกเองทุกๆปีมันมีโควต้าที่จะแจกใบเขียวลอตเตอรี่ พี่น้องก็สามารถไปเสี่ยงโชคได้ นะแล้วจ่าก็ ช่วยพี่ๆน้องๆทุกท่านด้วยเมื่อเขาเปิดรับสมัครใบเขียวลอตเตอรี่ จ่าจะเชื้อเชิญทุกท่านมาเสี่ยงโชค ด้วยกัน เพราะฉะนั้นถ้าเปิดเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวจ่าจะมาแจ้ง โอเคจ่าพูดเยอะละคราวนี้เราก็เข้าใจ ขั้นตอนคร่าวๆกับการได้ใบเขียวหรือว่าได้ใบเขียวมาอย่างไร มีวิธีทางลู่ทางได้ใบเขียวอย่างไรทุกคนก็พอมีความเข้าใจ นิดๆหน่อยๆละ อย่างที่จ่าได้พูดไป ความเป็นไปได้อะกับการที่โยกย้ายหรือย้ายมาเป็นทหารในกองทัพอเมริกาเนี่ยความเป็นไปได้มีอยู่ แต่อยู่ถ้าจับเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วจ่ายังเชื่อว่ายังอยู่ที่ต่ำกว่า 1% ด้วยซ้ำแต่อย่าพึ่งดับฝันตัวเองครับเพราะว่าใครจะไปรู้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวใบเขียวลอตเตอรี่ เปิดรับเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวจ่าจะมาแจ้งแล้วมาเป่าประกาศให้ทุกท่านเชิญทุกท่านมาเสี่ยงโชคด้วยกัน แล้วจ่าจะขอเป็นกำลังใจให้ <laughs> หรือแต่งงาน เถอะน้อง <laughs> มันไม่ได้ง่ายครับไม่ได้ง่ายอันนี้ไม่ได้ง่ายจริงๆก็ อันนี้มันก็ยาวยาวแล้วก็ไม่ได้ง่าย อันนี้ก็ความสามารถพิเศษตัวใครตัวมันนะครับอันนี้แต่ว่าง่ายและเร็วที่สุดก็คือแต่งงานนะครับ แล้วคนก็จะถามว่า อ้าว แล้วจะไปหาคู่สมรสได้อย่างไรอะไรอย่างเงี้ยส่วนมากแล้วคนก็จะมาท่องเที่ยวหรือมา F1 วีซ่าพวกนักเรียนนักวีซ่านักเรียนพอเข้ามาวีซ่า ไม่ใช่ใบเขียวหรือ citizen นะพอเขามีวีซ่าเขามาอยู่ตรงนี้เขาก็มาเจอคู่รัก นู่นนู่นนี่นี่ก็แต่งงานกันไปก็ว่ากันไปอันนั้นก็ส่วนมากแล้วเปอร์เซ็นต์ใหญ่ก็จะเป็นแบบนั้นนะครับหรือก็อาจจะมีฝรั่งพี่ๆฝรั่งชายหญิงกลับไปเที่ยวเมืองไทยอะไรเงี้ยก็ไปเจอหลงรักกันแต่งงานก็ได้มาอยู่อเมริกา นะแต่ก็เปอร์เซ็นต์ส่วนใหญ่ คือแต่งงาน โอเคเราเข้าใจละ คราวนี้เรามา เข้าใจขั้นตอนการสมัครการเป็นทหารในกองทัพอเมริกาแล้วกัน ก็อย่างที่จ่าได้พูดไปถ้าคุณมีใบเขียวหรือ Citizen สิ่งใดสิ่งหนึ่งคุณก็สามารถสมัครได้ ถ้าอายุคุณยังไม่เกิน 39 หรือ 40 นะประมาณ 40 ก่อนครบ 40 เต็มคุณก็สามารถสมัครทหาร กองทัพเรือเพราะกองทัพเรือกองทัพอากาศอายุถึง 39 นะครับ แต่กองทัพอื่นนี่รู้สึกว่าอายุจะต่ำลงมาหน่อย มีข้อสอบ ข้อสอบก็ง่ายๆ ง่ายมากๆ ง่ายมากๆ คือเป็นข้อสอบความรู้ทั่วไป จะเน้นทางอังกฤษและก็เลข เลขก็จะเป็นแบบทำนองแบบสมการม.1 มถึงม.3 แค่นั้นจริงๆ ไม่มีอะไรซับซ้อน ไม่มีคาลคูลัส ไม่มีอะไรที่เป็นที่ไอ้เลขสูงๆ ไม่มีเลย เลขสมการม.1 ถึงม.3 ง่ายๆ จิ๊บจิ๊บ ทำข้อสอบผ่าน ข้อเขียนผ่าน คะแนนเต็ม100ทางกองทัพขอแค่ 31 แต้ม ต่ำมากๆ ผมเชื่อว่าพี่น้องคนไทยถ้า ได้ใบเขียวหรือ Citizen พอมาถึงตรงจุดนี้แล้ว ต้องทำข้อสอบได้แน่นอนจะเชื่อมั่นแบบนั้น พอทำข้อสอบผ่านเสร็จ คุณก็ไปตรวจร่างกาย ตรวจร่างกายตรงนี้ไม่ได้จะพูดถึงว่าคุณ วิดพื้นวิ่งเร็วอย่างงู้นอย่างงี้ ไม่ใช่เลย ของเราจะเน้นแบบนี้ครับ ตรวจสุขภาพ ตรวจสุขภาพว่าคุณ ร่างกายคุณเป็นยังไง มีแผลเป็นอะไรไหม เคยมีประวัติอะไรหรือเปล่า เคยไปผ่าตัดอะไรไหม มีอย่างงู้นอย่างนี้ มีปัญหาทางจิต มีปัญหานู่นปัญหานี่ไหม ง่ายๆ ผมเชื่อว่าพี่น้องคนไทยมาถึงตรงจุดนี้ตรวจร่างกายผ่านอยู่แล้ว และถ้าคุณจะเป็นชาย เป็นหญิง เป็นเกย์ เป็นเลสเบี้ยน เป็น transgender เราเปิดรับคุณหมดครับ ทางกองทัพไม่แบ่งแยก ไม่แบ่งปัน ไม่แบ่งอะไรกันทั้งนั้น ถ้าคุณ มีทุกสิ่งทุกอย่างที่จ่าพูดไปและผ่านข้อสอบ สมัครได้แล้วนะ คราวนี้ก็ตรวจร่างกาย พอตรวจร่างกายเสร็จ เขาก็จะไปตรวจประวัติ ตรวจประวัติของคุณ ประวัติตรงนี้ ที่เขาจะเน้นๆนะครับว่าคุณมีคดีไหม คุณเป็นคนที่จะมาระเบิดกองทัพไหม เป็นผู้ก่อการร้ายไหม อะไรประมาณนี้แหละ นี่คือประวัติ โดยการที่สิ่งที่เขาจะรู้ว่าคุณเป็น จะมาเป็นภัยในกองทัพไหม เขาก็จะถามว่า 5 ปีย้อนหลังเคยไปอยู่ที่ไหนมาบ้าง จบโรงเรียนอะไร พ่อแม่คุณคือใคร มีอะไรที่ มีคดีนู่นคดีนี่ไหม เคย สูบปุ้นไหม <laughs> แค่นั้นจริงๆ แค่นั้นจริงๆ ข้อสอบตรวจร่างกาย ตรวจประวัติ 3 อย่าง คุณผ่าน 3 อย่างนี้ คุณก็เข้ามาบรรจุเป็นทหารในกองทัพอเมริกาได้แล้ว ง่ายๆ จิ๊บจิ๊บ โอเค จ่าก็พูดมาเยอะละ อธิบายก็เยอะละ มันขั้นตอนมันไม่ได้ซับซ้อนมันง่ายมากๆ แต่จ่าเข้าใจว่า พี่น้องที่อยู่เมืองไทยอ่ะโดยไม่ว่าจะเหตุผลอะไรก็แล้วแต่มีความที่อยากจะโยกย้ายประเทศจากไทยมาอยู่อเมริกาแล้วมาเป็นทหารในกองทัพอเมริกาเนี่ย คือสิ่งที่ยากที่สุดนะครับไม่ใช่การสมัคร สิ่งที่ยากที่สุดคือใบเขียวหรือเป็น citizen ถ้าคุณมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็สามารถสมัครได้ นะครับ แล้ว จะขอจบท้ายไว้ตรงนี้ครับ ส่วนพี่ๆคนไหนที่มีใบเขียวหรือ citizen แล้วมีความสนใจอยากจะสมัครหรือเข้ามาศึกษาดูก่อนครับมันอาจจะมีอะไรที่ตอบโจทย์ที่พี่ๆน้องๆหลายท่านอาจจะตามหาอยู่ มันเป็นใบเปิดทางให้สายงานทุกอย่างในที่อเมริกามีให้เลย มันจะทำให้ใบเรซูเม่เวลาคุณไปสมัครงานต่างๆ มันจะบ่งบอกถึงตัวคุณว่าคุณยอมเสียสละให้ประเทศชาติ และบริษัทเหล่านั้นเขาพร้อมจะอ้าแขนรับคุณเข้ามาทำงานให้บริษัทเขา ต้องทำความเข้าใจว่ากองทัพมีอะไรให้ อย่าเอาสิ่งที่เราเห็นในข่าวอย่าง CNN สงคราม เพราะว่านั่นอาจจะเป็นเปอร์เซ็นต์เล็ก หรือว่าอาจจะความเป็นไปได้อาจจะน้อย หรือว่าแม้กระทั่งบางกองทัพอย่างเช่นกองทัพเรืออาจจะไม่ได้